สี่ีคํนวณอัตาดอกเบี้ยเงินฝากขัวข้อวันนี้นะครับฝากเงิน120 0 0 0บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง2%ต่อปีนะครับเริ่มฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง30ทธันวาคม2567นี้นะครับเรียกว่าเป็นแคมเปญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกําลังใจให้ด้วยนะครับแคมเปญเงินฝาก ออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับให้อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง2.0%ต่อปีนะครับ2%เปิดเป็นชีด่แด้งแต่วันนี้จนถึง30,000วาคม2567นี้เลยนะครับหรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการสิ้นสุดเระยะหลากเกาะน,นะแต่ตอนนี้โครงการยังไม่สิ้นสุดนะครับสามารถที่จะมาฝากกันได้เลยนะครับบุคคลธรรมดาได้รับการยกเว้นอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกัน รายละเอียดแคมเปญผลิตภัณฑ์เงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำหนึ่งหมื่นบาทอัตราดอกเบีย้ยต่อปีนะครับมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่3 1เดกรกฎาคม2568ได้รับอัตราดอกเบีย้ยอยู่ที่2%หลังจากนั้นใช้ตราดอกเบีย้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศปกติของธนาคารณนะขณะนั้นแล้วก็หากมีการถอนเงินฝากนะครับทั้งเงินต้น หรือดอกเบี้ยนับจากวันที่เปิดบัญชีนะครับถึงวันที่3 1กรกฎาคม2568หรือปีหน้าเนี่ยนะครับให้ถือว่าเป็นการปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นี้นะครับโดยธนาคารจะคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือนับจากวันที่เปิดบัญชีจนจนถึงวันที่ปิดบัญชีในอัตราดอกเบี้ย0.25ตต่อปีทั้งนี้หากดอกเบี้ยที่จ่ายในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่นคงร่ำรวยตามงวดบัญชีนะครับวงเล็บวันที่20 29มิถุนายนและ29ธันวาคมมากกว่าดอกเบีย้ยที่ควรได้รับจริงจากธน,นาคารจะหักส่วนที่เกินไปจากเงินต้นคงเหลือจากบัญชีผู้ฝากนั่นเองหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนสามัญน,นะครับสถานนบัาน ที่ไม่ส่งหาผลกําไรนิติบุคคลหอจอกอบอจอกอบอมอจออนะครับและบุคคลที่มีถิ่นที่อยู่นอกประเทศกลุ่ม1,2,3และ9นะครับเปิดบัญชี 1, 1> รายต่อ 1, 1บัญชีไม่สามารถเปิดบัญชีร่วมได้จด่ายดอกเบีย้ยเงินฝากนะครับปีละ2ครั้งในวันที่29มิถุนายนและ29ธันวาคมโดยคิดอัตราดอกเบีย้ยรายวันตามยอดเงินฝากคงเหลือ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ของธนาคารทอ,อสนะครับธนาคารอาคารสุคราะห์เท่านั้นนะเพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะไปที่หน้าเคาน์เตอร์ได้เลยตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึง31ตุลาคม2567เท่านั้นนะครับแคมเปญเนี้ย ไม่มีระบุระยะเวลานะครับว่าสิ้นสุดโครงการเมื่อไหร่นะครับเพราะนั้นถ้าในปีหน้านะครับอัตราดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเราอาจจะสวิต์นะครับตัวบัญชีเงินฝากไปฝากบัญชีอื่นก็ได้นะครับก็จัดสรรเอานะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับเงินต้น1นึ0 0 0สบาทดอกเบี้ยสองเปอร์เซ็นต์จำนวนวัน3ามวันดอกเบี้ยให้รับ2400บาทอัตราดอกเบี้ยนะครับบุคคลธรรมดาไม่หักภาษีณนะที่จ่ายน,นั่นเองรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น120 0 0 0บาทบวกดอกเบี้ย2 4 0 0บาทเป็น122,400บาทรับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปครอบครองเลยนะครับ ก่อนจากการซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยงเงินฝากเราจะมาคำนวณกันในทุกๆวันผัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนในช่วงเวลานั้นๆนะครับเพราะนั้นใครสนใจก็ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับและอยากให้คำนวณตาดอกเบี้ยงเงินฝากแบบไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับ คิดก่อนคลิกนะครับสาทางรอดป้องกันไม่ให้โดนลวงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับขั้นตอนที่1น,นะไม่คลิกลิงก์ใดๆจากไลน์อีเมลหรือ SMS ที่ไม่น่าเชื่อถือและ ควรนะครับหหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับ 2. ให้พิมพ์ URL เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรน,นะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่แอ p Store นะครับหรือ o o g l e Play Store นะพวกให คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพรานั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทําธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น WiFi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับ3ทางรอดป้องกันโจรลลวงข้อมูลนะครับขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทําแบบนี้นะครับ 1. การสร้างความน่าเชื่อถือโดย แอบอ้างนะครับแบงค์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด 2. โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปับ๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบเนี้เกินจริงมากๆนะครับ 3. บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียม ค่าคำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย1213ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับ3หัวข้อนี้ดีรักบนโลกไฟเบอร์นะครับอาจเจอโรแมนสแกแมนะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คําหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จําเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะเรามาระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวสอบเอะใจถูก,ถกจะถูกหลอกเนะี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นําเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นําเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดําเนินคดีได้2ห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลวงของมิจฉาชีพ a b c อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดใหโอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนะั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดข่วงหมดปัญหา ประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงิน1,2,1,3นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่น่าสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย